จีฐานอิน ข้าไม่ได้มาจากความว่างเปล่า ข้าเกิดจากใจมนุษย์ ดังนั้น มนุษย์ ก็คือมาร เจ้าจะฆ่าได้หมดเลย
เจ้ามันบ้าไปแล้ว
<laughs> ไม่บ้าแล้วจะเรียกว่าจอมมารได้อย่างไรเล่า เจ้าต่างหาก บุกเข้าไปในความฝันของคนบ้า คนที่ผิดก็คือเจ้านั่นแหละ ความฝันอันแสนหวานงดงามเหล่านั้นเข้ามาแทนที่ความฝันของข้า ทำให้ข้าสะอิดสะเอียนยิ่งนัก เจ้าบอกมาสิว่า ข้าควรจะลงโทษคนในฝันอย่างเจ้าอย่างไร <laughs> เจ้าคิดว่าข้าจะฆ่าเจ้าเหรอ เจ้าจะสบายเกินไปหรือเปล่า ข้าจะทำลายเจ้า ข้าอยากเห็นภายใต้รูปลักษณ์เทพธิดาที่สมบูรณ์แบบว่าข้างในซ่อนอะไรไว้กันแน่ ข้าจะค่อยๆลิ้มลองทุกสิ่ง ทุกหยาดทุกหยดของเจ้า ข้าจะเหยียดหยามทรมานกลืนกิน ข้าจะไม่ให้เจ้าได้เกิดใหม่อีกครั้งแน่นอน ไม่ต้องกลัว ไม่แน่ว่า เจ้าอาจจะเพลิดเพลินก็ได้
หยวนจ้ง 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 หยวนจ้ง
จีฐานอิน พวกเราอยู่นี่
มาจากที่ใด แล้วมาที่นี่ทำไม ข้าพยายามเลี่ยงไม่พูดมาตลอด ตอนนี้ข้าจะบอกท่าน ท่านตั้งใจฟังข้าให้ดีนะ ข้าชื่อจีฐานอิน เป็นเทพแห่งการประดิษฐ์ได้รับการแต่งตั้งบนสวรรค์ มีนามว่าอู่ซวง ที่จริงพวกเราเคยพบกันเมื่อนานมาแล้ว ตอนนั้นข้าบาดเจ็บสาหัสถูกผนึกอยู่ที่ภูเขาอูซาน ท่านเป็นคนที่เจาะน้ำแข็งปลุกข้าให้ตื่นขึ้น ท่านในตอนนั้น ยังเป็นจิ้งจอกน้อยที่ยังไม่แปลงร่าง ข้าป้ายหยกครึ่งหนึ่งของข้าไป ท่านดูสิ ข้ายังเหลืออยู่อีกครึ่งชิ้น ท่านลืมตามาดูดีหรือไม่ มันเป็นชิ้นเดียวกันกับอีกครึ่งหนึ่งของท่าน ท่านจะต้องจำมันได้อย่างแน่นอน ตอนนั้นข้าบาดเจ็บสาหัส ทั้งหูหนวกทั้งเป็นใบ้ ท่านขอพรต่อป้ายหยก นั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ข้าได้ยินในตอนนั้นแล้วล่ะ ท่านบอกข้าว่า จากใต้หยวน ไปผิงโจว ต้องเดินทางสิบสองวัน ท่านบอกว่าการฝึกอาคมมันยากมาก เรียนพรตใช้เวลาเร็วกว่า ท่านบอกว่าธัญญาหารในเผ่าไม่เพียงพอ ดังนั้นท่านมักจะหิวตื่นมากลางดึก ท่านยังพูดอีกว่า ท่านอยากจะโตเร็วๆ เป็นแบบนี้ท่านก็จะได้ปกป้องครอบครัว ท่านยังจำได้ไหมหยวนเจิ้ง ต่อมาข้าก็มาอยู่ข้างกายท่าน ในมหาศึกเทพมาร เทพไทเหอเป็นเพราะเสียหัตถ์ซ้ายเทวะไป ก็เลยหลับไหล แล้วพวกเขาก็บอกข้าว่าเพียงเอาหัตถ์เทวะคืนมา ไทเหอ ถึงจะฟื้นขึ้นมาได้ พวกเขาบอกว่าท่านเป็นคนเลว บอกว่าท่านขโมยศาสตราเทพ บอกว่าท่านคุมขังแต่ละเผ่า บอกว่าท่านโหดเหี้ยมอำมหิต บอกว่าท่านสมควรตาย แต่ท่านไม่ใช่ ท่านไม่ใช่แบบนั้นเลย ถึงแม้ท่านได้รับความไม่เป็นธรรมเท่าไหร่ ท่านก็อดทนกล้ำกลืน ท่านไม่เคยทำร้ายใครเลย ท่านไม่เคยเลย ถ้าข้าเอาหัตถ์เทวะไปท่านก็จะตาย แต่ข้าไม่อยากให้ท่านตาย ดังนั้นข้าทำได้แค่ รับปากเงื่อนไขสามข้อของเหล่าเทพอัศนี ห้ามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของข้ากับท่าน จะให้ท่านใช้หัตถ์ซ้ายเทวะก่อภัยต่อโลกไม่ได้ และห้ามหลงรักท่าน มีเพียงแบบนี้ข้าถึงจะอยู่ข้างกายท่านได้ หลังจากที่ใช้ชีวิตกับท่านเสร็จแล้ว ค่อยนำหัตถ์ซ้ายเทวะกลับไปยังแดนเทพ มีเพียงเช่นนี้ ข้าถึงจะทำให้ท่านมีหนทางรอดได้ แต่หยวนจ้องข้าคิดไม่ถึงเลยจริงๆข้าคิดไม่ถึงว่ามันจะทำร้ายท่าน เมื่อก่อนข้าพูดไม่ได้เพราะถูกผูกมัดด้วยคำสาบาน แล้วก็ไม่กล้าพูดด้วย แต่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าไม่มีอะไรที่จะปิดบังท่านอีกแล้ว ข้าจะบอกกับท่าน ท่านฟังให้ดีนะ ข้ารักท่าน รักท่าน รักท่านมากๆเลย ท่านเป็นคนเดียวที่ข้ารักมาตลอดพันปีที่ข้าเป็นทั้งเทพและมนุษย์ ท่านดื้อรั้น แต่ก็ใจกว้าง ท่านโหดเหี้ยม แต่กลับมีเมตตา ในใจของท่านเต็มไปด้วยความโกรธและความไม่พอใจ แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายท่านกลับปล่อยวางความแค้นที่คนบนโลกทำชั่วต่อท่าน ท่านกลับตอบแทนพวกเขา
岁月不白浮世，心斗转
ด้วยความเมตตา คนแบบนี้
找过客。
คู่ควรให้ข้ารัก
风起落花又开，大失而复得。这万千苦与乐，风萧暮色，因你才难舍。
ท่านก็เป็นคนเช่นนี้
我愿为之
ข้าเคยเข้าไปดูในใจของท่าน
相
ท่านเป็นคนที่สามารถผลิดอกออกผลท่ามกลางดินแดนที่เต็มไปด้วยหิมะ
风铃
ดังนั้นท่านจึงไม่เคยยอมแพ้ และท่านจะไม่ยอมแพ้
怎的
ตื่นขึ้นมาเถอะนะหยวนจ้อง
指尖
ท่านได้ฟื้นขึ้นมาได้ไหม
看你
ก่อนหน้านี้ข้าเคยเจอกับนักพรตคนหนึ่ง
咫尺或
เขาบอกว่าท่านจะต้องอยู่อย่างปลอดภัยจนแก่เฒ่า เขาบอกว่าการทำนายของเขาแม่นมาก ดังนั้นท่านจะฟื้นขึ้นมาแน่ใช่ไหม หยวนจ้อง
我从
หยวนจ้อง
开
ท่านรีบตื่นขึ้นมาได้ไหม หยวนจ้อง
如果我们的承诺是功夫山河，命运若阴差阳错，生死是寄托。
ไม่นะ
风雨随时光愈合，
หยวนจ้องข้าไม่ให้ท่านตาย หยวนจ้อง
回忆终究会
หยวนจ้อง
有光泽。
最初心跳，最后仍记得。如果我们的承诺是功夫山河，命运若阴差阳错，生死是几多？风雨随时光愈合，回忆终究会有光泽。最初心跳，最后仍记得。最初心跳，最后仍记得。
เขาตายแล้วเหรอ น่าเสียดายจริงๆ
เจ้าชื่อจีฐานอินเหรอ ช่างฝีมือมีฐานะสูงส่งจะเต็มใจมาเป็นสาวใช้ที่ภูเขาฟางไหวได้อย่างไร
ข้าเลื่อมใสราชครูเผ่าจิ้งจอกตั้งแต่เด็กยินดีรับใช้เขาตลอดชีวิตไม่ได้หรือ
จีฐานอินข้าถามเจ้า เจ้ายินดีเข้าตำหนักหลิวเจียวมาเป็นสาวใช้คอยติดตามและปรนนิบัติข้าหรือไม่
ข้ายินดี เพราะว่าตอนที่ข้าอยู่บนโลกใบนี้มีเพียงภารกิจเดียวเท่านั้นก็คือต้องอยู่เคียงข้างท่าน
เจ้าทำอะไร
รอจนผมท่านขาวโพลนฟันร่วงหมดปากจนแก่ตายไป ข้าเป็นคนเชื่อใจท่านที่สุด ข้าคือคนที่จะไม่ทรยศท่านตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็คือชั่วชีวิตข้าอยากให้ท่านมีความสุข
ตอนเด็กข้าเคยเห็นคนคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนเจ้ามาก
ที่จริงพวกเราเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้ว
เพียงแต่มันผ่านไปนานมากแล้ว ข้าจำหน้าตาของนางไม่ได้แล้ว
ข้าเห็นอนาคตของท่าน ชั่วชีวิตในชาตินี้เคียงคู่กันสอง ใครๆต่างก็อิจฉา สุดท้าย ท่านจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ใช้ชีวิตที่ทุกครายังหวนนึกถึงก็ยังสุขล้นไม่รู้สิ้น ข้ารักท่าน รักท่านรักท่านมากๆเลยท่านนั้นเป็นคนเดียวที่ข้ารักมาตลอดพันปีที่ข้าเป็นทั้งมนุษย์และเทพ
ฟ้าดินคงอยู่ สรรพสิ่งไร้ขอบเขต ขอเพียงเวลายาวนานพอ พวกเจ้าจะต้องมี วันที่ได้พบกัน
所见的是假或真，
ท่านพูดถูก
善恶难辨认，
ข้าเชื่อว่า
红尘中
พวกเราจะต้องมีวันที่ได้พบกัน
一路驰骋，一身伤痕，眼神不该坚韧，展开这人间寒冷。
ข้าจะคอยอยู่เป็นเพื่อนเจ้า หยวนเจิ้ง
啊，
ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป
也许命格如尘，
ไม่ต้องกลัวนะหยวนเจิ้ง
却堪对抗星辰，
ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป
有我不屈服的魂。
หยวนเจิ้ง ข้าขอรับปากเจ้า ข้าจะต้องกลับมาแน่ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ข้าจะกลับมาอยู่ข้างเจ้าแน่ ข้าจะอยู่ข้างเจ้าตลอดไป ข้าเคยสัญญากับเจ้าแล้ว
อาอิน ก่อนหน้านี้ที่จวนเหยียนซือ ตอนเจ้าดึงกระดูกเทพออกมา เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอก
เหลวไหล ตอนที่ข้าต่อหัตถ์เทวะ เจ็บเกือบตาย เจ้าดึงกระดูกออกมา จะไม่เจ็บได้อย่างไร
สละกระดูกทิ้ง เหลือแก่นแท้ไว้ กระดูกเทพ เป็นเครื่องหมายแสดงฐานะเทพของข้า เป็นการยอมรับที่กฎสวรรค์ให้ข้า มันไม่ได้เป็นกระดูกจริงๆเสียหน่อย หยวนเจิ้ง
หืม
ก่อนหน้านี้ เจ้าโกรธข้าใช่หรือไม่ ข้าอยู่ในห้วงจิตใจของเจ้าเรียกเจ้าอยู่ตั้งนาน เจ้าก็ไม่ตื่นขึ้นมาเลย
ไม่ใช่นะ พอข้าได้ยินเสียงของเจ้าก็อยากตอบกลับเจ้า แต่ว่าตอนนั้นข้าควบคุมตัวเองไม่ได้ ลืมตาไม่ขึ้น ชั่วขณะที่กำลังจะสลายไป จู่ๆตรงหน้าก็ปรากฏดอกบัวสีครามหนึ่งดอก มันปล่อยพลังที่แข็งแกร่งออกมา ถึงช่วยให้ข้าตื่นขึ้นมา
บัวสีครามหรือ นั่นคืออาจารย์
อาจารย์ของเจ้าเหรอ
เมื่อก่อนอาจารย์ ฝึกวิชากระบี่บัวคราม ตอนท่องโลกมนุษย์ เคยถูกขนานนาม ว่าเซียนกระบี่บัวคราม ข้าว่า น่าจะเป็นตอนที่อยู่เขาไปโถ เขาคาดได้ว่าเจ้าจะเจอกับเรื่องเช่นนี้ เลยอ้างว่าให้ของขวัญซัดฝ่ามือของเจ้า ทิ้งสายพลังเล็กน้อย ปกป้องเจ้าเอาไว้ ขอโทษนะ หยวนจ้อง
ขอโทษทำไม
หัดทรายเทวะ ข้าเป็นคนสร้างมัน แต่กลับนำพาความลำบากมาให้เจ้ามากมายเช่นนี้
แต่มันก็ช่วยให้สงครามจบลง ยังเคยช่วยชีวิตข้าไว้ด้วย หากไม่ใช่พระเจ้าสร้างมันขึ้นมา ข้าคงไม่ได้มาเจอเจ้า วัฏจักรผลกรรม คงถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
ง่วงจังเลย ข้าคงไม่ได้เจอจวนจุ้ยแล้ว คิดดูแล้วก็โง่จริงๆ ตอนนั้น ข้าไม่ควรกล่าวคำสาบานสามข้อนั้น แต่หากข้าไม่ทำเช่นนั้น ก็จะไม่มีเรื่องที่ตามมาหลังจากนั้น
อืม
หยวนจ้อง ช่วงนี้ข้ามีความสุขมากเลย ชีวิตนี้ของข้าก็ยาวนานเหมือนกัน ที่จริง ก็ใช้ชีวิตได้ไม่เลวเลย แต่หลังได้รู้จักกับเจ้า ข้าก็ยิ่งมีความสุข
อืม
ดังนั้น เจ้าก็จดจำภาพข้าตอนมีความสุขเอาไว้เถอะ
อืม
ไม่ต้องกลัว อย่ากลัวการแยกจากกัน ข้าไม่ไปแล้ว ข้าอยู่ตลอดไป ชีวิตในวันหน้า ผีเสื้อที่บินมาเกาะบนด้ามกระบี่ของเจ้า หนูนาตัวน้อย ที่วิ่งมาหาเจ้าในทุ่งนา ยุงตัวน้อย ที่บินมากัดเจ้าในฤดูร้อน
我过千
เจ้าพวกนั้น ข้าเป็นคนให้พวกมันไปดูเจ้า ดูเจ้าดีใจเศร้าโศก
风景是你
ดูเจ้าพัฒนา ดูเจ้าในทุกฤดูกาล
眼哭，无声而来，
เช่นนั้นเหรอ
又为何甘愿温柔啊？你
ข้าจะ อยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป
的一生，浮现回答。
ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไปเอง
尘世啊，岁月啊，向来柔烫过了眼伤。
冷云下，良辰啊，恍若昙花。
风月与人一身筋骨，却又让人咫尺天涯。情愿爱过小小骤雨幕，来还我你听雨下。
再动何为铭心刻骨？当我只能将你回顾，倘若仍有余路再共度，打破此生也愿负。
风月与人一身筋骨，却又让人咫尺天涯。情愿爱过小小骤雨。
iQIYI。